สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านน้อยๆหอมนานสตอรี่หลังนี้นะคะ วันนี้เรามาเจอกันพร้อมกับความคิดถึงคิดถึงนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันตั้งนานนาน มีผู้ใดคิดฮอดคิดถึงกันแน่บ่น้อ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันตั้งนานนานวันนี้เราก็จะมาพาคุณผู้ชมไปเดินทะเลเพื่อผ่อนคลายกันดีกว่านะคะ ไปดูว่าทะเลของเราวันนี้ยังคงเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้เจอกันตั้งนานยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า ทะเลของเราก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะคะ ยังคงเงียบสงบแล้วก็ คลื่นแรงเหมือนเดิมนะคะยังคลื่นแรงลมแรงเหมือนเดิม แต่ที่แปลกวันนี้เจอกระพรุนด้วยนะคะ มีกระพรุนขึ้นมาให้เราชมด้วยนะคะ เพิ่งจะเคยเห็นค่ะ หอมนานก็ไม่เคยเห็น เพิ่งจะเคยเห็นตัวเป็นๆเนี่ยแหละค่ะ ตัวนางก็น่ารักนะคะ เป็นสีรุ้งๆด้วยน่ารักดีค่ะ เพิ่งจะเคยเห็น อีหลีได้ค่ะ เพิ่งจะเคยเห็นตัวเป็นๆครั้งแรกเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกตัวนะคะ คลื่นซัดนางขึ้นมาบนหาดเลยนะคะ แล้วก็คอยลุ้นเป็นกำลังใจช่วยนางอยู่นะคะ ว่าจะได้ลงทะเลตอนไหนเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วคลื่นมาแล้ว ยัง อีกทีนึงทีนึงทีนึง โอ้คลื่นแรงจริงนะคะวันนี้ คอยลุ้นเป็นกำลังใจให้นางอยู่นะคะ มาแล้ว อ้าว ไปแล้วนะคะ มาแล้วคลื่นแรงมาแล้วนะคะ ไปแล้วคลื่นลูกใหญ่มาแล้วนางกลับลงสู่ทะเลเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องหนีเราลงทะเลไปแล้วเราก็ ยางเลาะต่อค่ะพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะคะ เรื่อยเปื่อยค่ะวันนี้ และเราก็มาเจออีกตัวนะคะ วิตัวนี้นางใหญ่นะคะ นางใหญ่มากนะคะ จริงๆแล้วอยากจะลองสัมผัสนางดูสักครั้ง อยากจะลองช้อนนางขึ้นมาดูว่า น้ำหนักนางจะเป็นยังไง ตัวนางเป็นๆจะเป็นยังไง แต่ก็ไม่กล้าเพราะเคยได้ยินคนพูดว่าถ้าเป็นกระพรุนไฟ อาจจะทำให้มือเราเน่าเปื่อยได้ก็เลยไม่กล้านะคะ เพราะเราไม่รู้เนาะได้แต่ยืนมองนาง คลื่นแรงมากค่ะซัดนางไปซ้ายทีไปขวาทีบางทีหงายท้อง กันไปเลย ดูแล้วน่าเวียนหัวแทนนาง จะอยู่นิ่งๆสักหน่อยอ่ะซัดอีกแล้ว ดูแล้วน่าสงสารนางจัง สงสารจังอ่ะ เบิ่งนางแล้วกะเพื่อนดีอยู่เด้เนาะค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนางด้วยนะคะที่นางขึ้นมาให้ได้ชมกัน ทำให้บรรยากาศในการเดินเลของเราวันนี้ ตื่นเต้นมีสีสันมีชีวิตชีวาทำให้เราไม่เบื่อ แล้วก็เพลินๆคลายเครียดได้เยอะเลยทีเดียว ถ้าเรามาทะเลครั้งหน้าเราจะได้เจอนางแบบนี้อีกไหมนะ จะว่าไปแล้วก็ ตั้งแต่เคย เที่ยวทะเลมา ก็มีครั้งนี้ครั้งแรกนะคะที่เคยเจอนางเต็มๆแบบนี้ ที่เห็นนางตัวเป็นๆแบบนี้จริงๆ ยังไงนางก็จะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป อย่างน้อยก็ได้พูดว่าเราเคยเห็นกระพรุนแล้วนะ <laughs> ชมกระพรุนกันเพลินจนลืมเวลาเลยนะคะวันนี้ เพลินมาก เงยหน้าขึ้นอีกทีอ้าวจะมืดซะแล้ว เลยพาคุณผู้ชมชมท้องทะเลยามเย็นกันต่ออีกสักนิดหนึ่งนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกน้ำ แสงสีทองเริ่มส่องสะท้อนลงทะเลแล้วนะคะ สวยงามมากๆค่ะ สำหรับหอมนานก็คงต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย